ก็เกมวันนี้นะคะเซตแรกถือว่าเราค่อนข้างทำทำได้ดีเลยทีเดียวแต่ว่าเรามา
我们向所有志愿者致谢，正是你们付出的宝贵时间和精力，使今日赛事得以
ช้าเองเรื่องของเซตสองเรามาพลาดเองเยอะซะส่วนใหญ่แล้ว แล้วเขาก็เล่นได้ดีด้วยค่ะวันนี้
顺利进行。
นะสำหรับวันนี้
ค่ะวันนี้ต้องชมเขาเลยค่ะ วันนี้เขาก็แบบสู้เราเต็มที่ด้วยค่ะ ก็หนูคิดว่าก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็เราก็หลังจากที่เราแข่งมาอย่างหนักแล้วเราก็มาในแมตช์นี้เราก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆปรับขึ้นไปเรื่อยๆ
อือหืออาจารย์ด่วนหลังจากที่เกมเมื่อวานนี้เนาะเกมแรกมีมีการปรับแผนปรับแท็กติกอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ก็มีการประชุมกันแล้วก็บอกกับตัวผู้เล่นเองว่าให้เราตื่นตัวมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเราอาจจะดูเหนื่อยๆไปคาซัคกับญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีเลยทีเดียวแต่หนูว่าเราต้องทำเกมของเราในรูปแบบเกมของเราให้ดีก่อนค่ะ
ใน
เอ่อเรื่องของหนูน่าจะเรื่องของสปีดบอลที่ช่วงจังหวะตีบอลเงี้ยค่ะต้องต้องปรับอีกนิดนึงค่ะสำหรับการคาดหวังของนักกีฬานะคะพวกเราก็แน่นอนค่ะพวกเราก็อยากได้เหรียญทองอยู่แล้วค่ะแต่พวกเราไม่อยากจะกดดันตัวเองพวกเราก็จะทำทุกแมตช์ให้ดีที่สุดค่ะก็ฝากขอบคุณแฟนๆชาวไทยนะคะแล้วก็ฝากติดตามแล้วก็เชียร์พวกเรามาลุ้นเหรียญกับพวกเรากันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ